สามก๊กไม่ได้เป็นแค่เรื่องรบพุ่งเพื่อแย่งชิงแผ่นดิน แต่มันคือแหล่งบทเรียนชีวิตที่สอนเราว่า อนาคตของคนถูกสร้างขึ้นจากนิสัยในทุกๆวัน ตัวละครแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเล่าปี่ ขงเบ้ง โจโฉ หรือซุนกวน ต่างมีนิสัยเฉพาะที่นำพาเขาไปสู่ความสำเร็จหรือความล้มเหลว วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะ 20 นิสัยจากสามก๊กที่สามารถกำหนดอนาคตได้จริง และถ้าคุณนำมาปรับใช้ในชีวิต คุณอาจเปลี่ยนเส้นทางตัวเองไปตลอดกาล 1. มีวิสัยทัศน์ชัดเจน เล่าปี่ตั้งเป้าตั้งแต่ต้นว่าจะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น แม้จะล้มลุกคลุกคลานหลายครั้ง นี่สอนเราว่า เป้าหมายใหญ่ทำให้เรามีพลังเดินต่อ แม้วันที่ล้มเหลว 2. สร้างเครือข่ายที่ไว้ใจได้ ซุนกวนรักษาความสัมพันธ์กับพันธมิตร และคนในตระกูลได้อย่างเหนียวแน่น ความสัมพันธ์คือทุนที่สร้างอนาคตได้มากกว่าทรัพย์สิน 3. ใช้คนให้ถูกกับงาน โจโฉรู้ว่าคนไหนควรอยู่ตำแหน่งไหน จึงดึงศักยภาพสูงสุดของทุกคนออกมาได้ นี่คือนิสัยของผู้นำที่เข้าใจคน 4. ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ขงเบ้งสามารถปรับแผนตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทันที ในชีวิตจริง ความยืดหยุ่นคือกุญแจเอาตัวรอด 5. กล้าตัดสินใจแม้ข้อมูลไม่ครบ หลายครั้งโจโฉตัดสินใจรวดเร็วเพื่อคว้าโอกาสก่อนใคร คนที่รอทุกอย่างพร้อมมักพลาดโอกาส 6. เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ เล่าปี่แพ้หลายครั้ง แต่ทุกครั้งคือการเรียนรู้เพื่อกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม 7. กล้ารับผิดชอบเต็มที่ ซุนกวนไม่เคยโยนความผิดให้คนอื่นเมื่อพลาด แต่แก้ปัญหาทันที นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้ลูกน้องศรัทธา 8. ฟังความคิดเห็นรอบด้าน ขงเบ้งไม่ใช้อำนาจกดคน แต่เปิดโอกาสให้ที่ปรึกษาเสนอแผนเสมอ ผู้นำที่ฟังมากกว่าพูด จะเห็นมุมที่ตัวเองไม่เคยคิด 9. เลือกศัตรู โจโฉไม่สู้กับทุกคน เลือกต่อสู้กับคู่แข่งที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อไม่กระจายกำลังเกินไป 10. รักษาวินัยส่วนตัว ขงเบ้งใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือย เพื่อโฟกัสกับภารกิจ วินัยเล็กๆ ในแต่ละวันสร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ในระยะยาว 11. มองการไกลกว่าคนรอบตัว ซุนกวนวางแผนการค้าและกำลังเรือก่อนศึกผาแดงหลายปี ทำให้พร้อมใช้ประโยชน์เมื่อโอกาสมาถึง 12. ควบคุมอารมณ์ เล่าปี่รู้ว่าการระเบิดอารมณ์ทำลายความน่าเชื่อถือ จึงอดทนแม้ถูกยั่วยุ 13. จัดลำดับความสำคัญได้ถูกต้อง โจโฉเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน แม้ต้องทิ้งเรื่องเล็กๆ ไว้ข้างหลัง 14. เตรียมแผนสำรองเสมอ ขงเบ้งมีแผน 2 แผน 3 ทุกครั้งที่ออกศึก ในชีวิตจริงก็เช่นกัน แผนสำรองคือกันชนของความล้มเหลว
15. กล้าเสี่ยงเมื่อถึงเวลา ซุนกวนตัดสินใจจับมือกับเล่าปี่สู้โจโฉ แม้เสี่ยง แต่รู้ว่าถ้าไม่ทำจะไม่มีวันชนะ 16. ให้รางวัลและยกย่องคนทำดี โจโฉไม่ลืมให้รางวัลคนที่มีผลงาน เพื่อสร้างแรงจูงใจระยะยาว 17. ไม่หลงตัวเอง แม้ขงเบ้งจะเก่งแค่ไหน เขาก็ยังอ่านตำราศึกษาอยู่เสมอ 18. เลือกเวลาพูดอย่างมีกลยุทธ์ เล่าปี่มักรอจังหวะที่เหมาะสมก่อนพูดสิ่งสำคัญ เพื่อให้คำพูดทรงพลังที่สุด 19. สร้างภาพลักษณ์ที่คนยอมรับ ซุนกวนรักษาภาพผู้นำที่มั่นคงและมีคุณธรรม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว 20. มองอนาคตแบบนักสร้างไม่ใช่นักทำลาย ตัวละครที่ยืนระยะได้ในสามก๊ก มักมีเป้าหมายเพื่อสร้างสิ่งใหม่ ไม่ใช่เพียงทำลายศัตรู นี่คือทัศนคติที่ทำให้พวกเขาถูกจดจำแม้เวลาผ่านไปหลายร้อยปี สรุป อนาคตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยโชคชะตา แต่ถูกสร้างจากนิสัยในทุกๆวัน สามก๊กคือกระจกสะท้อนว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ล้วนสร้างนิสัยที่สนับสนุนเป้าหมายของตัวเอง ถ้าคุณเริ่มปลูกนิสัยเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ อนาคตของคุณอาจเปลี่ยนไปตลอดกาล